เป็นการไลฟ์ทางเฟซบุ๊ก บ่แม่นในรอบเกือบ 5 เดือนบ่ 5-6 เดือน สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ ครับพี่น้อง ใส่ไปนำบ่ไปนำ <laughs> ครับ ก็เรียนเชิญนะครับ แฟนๆ มาเป็นแขกนะครับ ร่วมกับหมอลำเสียงวิหค นก พงศกร มื้อนี้เป็นมื้อเลี้ยงส่งท้ายครับ เป็นเลี้ยง ปกติแล้วเราก็จะกินเลี้ยงแบบนี้นะครับ ปิดวงแล้วก็จะกินนะครับ แต่ว่าบัดนี้บ้านพักมันสิมีแนวปลูกสร้าง เฮาก็เลยได้จัดงานนี้ให้น้องๆ ขึ้นมาก่อน กิจกรรมพิเศษนะ ปีหนึ่งครั้งครับ ปีที่แล้วก็ประกวดไปแล้วนะครับ น้องพีได้ ปีนี้ก็รอลุ้นกันนะครับ ว่าใครจะได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ แล้วก็มีการกินเลี้ยงนะครับ ปาร์ตี้แสดงความรู้สึกนะครับ ระหว่างมิตรภาพขององค์กรหมอลำเสียงวิหคหลายๆ คนนะครับผม นะครับ ครับ ขอบคุณแฟนมากนะครับ
ขอซิมได้บ่น้อย
เข้าสู่
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งกันนะ เบิ่งกันนะ
เข้าสู่ฤดูกาล โอ้